ทุกคนใครเป็นเหมือนดีไซน์บ้างใส่สร้อยแล้วแพ้นี่ทุกคนอาจจะเห็นใช่ไหมว่าสองเส้นเนี้ย
มันก็คล้ายกันเนาะ
มันคล้ายๆกัน
อ่ะลองให้ดูใกล้ๆก่อน นี่เห็นไหม นี่ ก็คือคล้ายๆกันเลยอ่ะ เป็นสร้อย สีเงินแบบนี้ นี่อ่ะ
แต่ว่ามีเส้นหนึ่งที่ดีไซน์ใส่แล้วแพ้ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะทุกคน
ใช่ ยังไม่ข้ามวันเลยใช่ไหม
ใช่
ประมาณกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงนี้
ครึ่งวันอะใช่ป่ะ ก็คือมันจะเป็นยังไงนะพอเนี่ยใส่ไปแล้วอะ
ผื่นขึ้น
ก็คือจะผื่นขึ้นแบบแดงแล้วก็คันแบบเป็นผื่นแดงเต็มเลยใช่ป่ะ แล้วก็คัน
ใช่
ไม่รู้ว่าแพ้เพราะอะไรใครเป็นบ้าง แต่แม่คิดว่ามัน คือดีไซน์อะใส่สร้อยที่มันเป็นสร้อยแฟชั่นนะไม่ได้เลยใช่ไหมอย่างแบบบางทีหนูไปเจอสร้อยแฟชั่นที่เขาขายทั่วไปอะใช่ไหมแล้วแบบว่าอยากจะซื้อมาใส่สวยๆแบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยใส่ไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่
อดเลย นี่
เส้นนี้ทุกคนที่แพ้
ใช่ ใครเป็นบ้าง ใครเป็นเหมือนดีไซน์บ้าง ใครแพ้บ้าง อันนี้เป็นสร้อยแฟชั่นที่ซื้อมาใช่ไหม แล้วดีไซน์ใส่แล้วแพ้นะ ตอนแรกกะว่าจะซื้อมาใส่พระใช่ไหมตอนอันเนี้ยมันไม่เชิงแฟชั่นนะ ตอนแรกกะว่าจะซื้อมาใส่พระ แล้วพอใส่ไปได้ครึ่งวันเองแพ้ผื่นขึ้นเต็มเลยทุกคน ส่วนอันนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานใช่ไหมคะ อ่ะ
ใช่
อันนี้ให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง นี่ทุกคนเป็นแบบนี้นะ เส้นเล็กๆแบบนี้ อันนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานใส่มาแล้ว1วันกับอีก1คืน ไม่แพ้ใช่ไหม
ไม่แพ้
โอเคอะ แม่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอ่ะถอดเส้นนี้ก่อน น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเงินแท้กับไม่ใช่เงินเนาะ ก็คือน่าจะชุบอ่ะ นี่ ถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเงินเลยนะ ดูสิใช่ป่ะ ใสมากสวยเลยแหละแบบเหมือนเงินเลยอะแต่อันเนี้ยแพ้ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะมันไม่ใช่เงินไม่ใช่ของแท้อะก็เลยแพ้
ใช่ เงินปลอม
ใช่ แล้วก็พวกสร้อยแฟชั่นมันก็ไม่ใช่เงินไง หนูแพ้หมดเลยไง ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า
ใส่ได้แต่เงินแท้กับทองแท้
ค่ะ ไฮโซเวอร์
ใส่ได้แต่ของแท้
<laughs> คือไฮโซ คุณหนู ลูกคุณหนู <laughs> ข้ออะไรนะ ลูกคุณหนูต้องใส่เงินแท้กับทองแท้ ข้อเสียคือไม่ค่อยได้สวยกับเขาอะเขาใส่แฟชั่นกันเขาสวยเขาแบบว่าใช่ไหม
แพง
ตามแฟชั่นตามอะไรกันตัวเองไม่ได้สวยกับเขาอะ <laughs> มีมันข้อดีหรือข้อเสีย สรุปมันเป็นข้อดีหรือข้อเสียเนี่ย
ไม่รู้
นี่แต่ว่าอันเนี้ยซื้อมาเมื่อวานแล้วมันไม่มีจี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ดีไซน์บอกว่าดีไซน์อยากได้จี้ ดีไซน์จะไปซื้อจี้ที่ไหน
โมชิ
แต่จี้มันจะไม่ใช่เงินแท้นะ
ไม่เป็นไรมั้ง
แล้วถ้ามาใส่แล้วหนูคิดว่าหนูจะไม่แพ้เหรอ
ไม่รู้อะ
ถ้าแพ้หนูใส่มันก็ผื่นขึ้นนะ
แล้วต้องไปหาซื้อเงินแท้จากไหนมันก็ไม่มีลายสวย
ก็ต้องไปหาดูที่มันเป็นจี้เงินแท้ ที่จริงร้านเมื่อวานที่เราซื้อสร้อยเขาก็มีจี้นะ แต่ว่ามันไม่ถูกใจดีไซน์ ก็เลยไม่เอาเอามาแต่สร้อย ปะเดี๋ยวเราก็จะไปดู จี้ที่ร้านโมชิ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีสวยถูกใจดีไซน์ไหมใช่ไหม
ๆใช่
แล้วเอามาใส่แล้วจะแพ้อีกไหมอะไรยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวตอนไปซื้อ เดี๋ยวไปซื้อสร้อยเดี๋ยวเราดูถ่ายอีกทีนึงว่ามันมีไหมอะไรยังไงเนาะ
บ๊ายบาย
โอเค